กด อ่า ไอ้ แลคคูนปุ๊บ ค่ารอมันรอไปเท่าไหร่อ่ะ พันห้าไอ้เหี้ยอีกทีหนึ่งพาวปุ๊บเนี่ยลดไปยี่สิบเปอร์เซ็นต์เหลือ เหลือพันสองอ่ะลดเยอะอยู่นะลดไปที่สามร้อยอ่ะ อันนี้ลดยี่สิบเซนนะไม่ได้บอกลดสามร้อยนะแต่คือคิดง่ายว่าสมมติว่าพันห้าลดไปสามร้อยอ่ะยี่สิบเปอร์เซ็นต์อ่ะ อ่ะเราน่าจะแพ้เพราะว่าเราเจอกอเรียส อ่ะเห็นไหม ก็เราไม่เล่นกับเขานะปล่อยเขาไปครับ ปล่อยเขาไป เราไม่อยากสนุกกับเขาเนาะ เราอยากเล่นกับเออพลังพอๆกันเนี่ย ไม่อยากเล่นกับพวกเทพเนาะ พวกนี้แบบ เติมมหาศาลครับหลักล้านอะ เราไม่สู้ เนี่ยถ้าเราเล่นเป็นอ่ะพาร์ทอ่ะ คือพาร์ทมันมันมันน่ากลัวตรงที่แบบ เซตเทพนี่แหละเห็นไหมเมื่อกี้เขาไม่ลด rate เราอ่ะเพราะว่า เขาไม่กลัวเราอยู่แล้ว เราไม่มีเซตเทพ เออเราไม่มีเซตเทพอ่ะยังไงก็ไม่น่ากลัวหรอกเพราะมีเทพเมื่อไหร่มันน่ารำคาญเฉยๆมันไม่น่ากลัวแต่มันน่ารำคาญ เข้าใจไหมว่าไม่น่ากลัวหรอกเซตเทพอ่ะเอ้ยไอ้พัดอ่ะไม่น่ากลัวหรอกแม่งแต่มันน่ารำคาญ อ๋อวิธีการแก้พาวครับเจอรถถังครับถ้ารถถังได้เทิร์นบ่อยๆอ่ะแทบจะไม่ได้พาวเลยนะ เออ ว้าไดโนน่าเล่นจังเลย เนี่ยข้อดีครับ อ้าว อ้าวไม่ต้องเล่นแล้วครับยังไงก็ก็ไม่สู้ จริงๆชื่อผมน่ากลัวนะอืม ชื่อผมน่ากลัวมากนะครับแจน <laughs> ไอ้พวกกิวเมื่อกี้ไอ้กิวตัวนั้นก็ได้นะ ไอโฟนนิงอ่ะถ้าพลังพอๆกันอ่ะไอ้พวกนี้จะกลัวผมครับ ไม่ได้ว่าตัวเองเล่นเก่งนะแต่ว่าผมอะลูกเล่นแพรวๆนะ คือไอดีไหนที่ผมเอาไปเล่นอ่ะสมมติว่าผมเล่นคู่กับพี่ฮาผมเล่นคู่กับคุณจรีแบบเนี้ย ไอ้พวกนั้นอ่ะ <laughs> มันก็ค่อนข้างจะกลัวผมนี่ผมพูดเรื่องจริงครับผมอ่ะบางทีลูกเล่นแพรวๆมากนะ เออ ลูกเล่นแพรวๆนะ อืมใช่ครับชั้นเชิงดีครับคือเราไม่กดมั่วไง คือคนเล่นบางคนอ่ะอย่างบางทีเราแบบเมื่อกี้อย่างผมกดฮิวเลือดเออไม่เร่งผมผมรู้แล้วผมโดนเผาปืน เราไม่ได้สังเกต buff ไง มันดูหลายอย่าง map ก็ต้องดูจีบสาวไม่ไม่จีบแล้วครับ map ก็ต้องดู buff ก็ต้องดูด้วยว่าเฮ้ยเราติด buff อะไรสมมติว่าติดล็อกขาแล้วเราไปกดสร้อยมังกรเนี้ยเสียเธอเลยครับ เวลาเราจะหนีก็หนีไม่ได้ครับเนี่ยเห็นไหม หรือจะติดพวก buff ใบอ่ะ หรือติดค่ารอแบบเนี้ยค่ารอจาก เอ่อพวก หม้อหรือพวก ไอ้ปืนปืนปืน ปืนปากกาแบบเนี้ยติดหลากสีอันเนี้ยกดแม่งกดมั่วๆกดยับยับอ่ะ ไอ้เหี้ยนู่แบบยิงเอายิงเอาอ่ะ อืม วี สิบหก เราน่าจะสู้ไม่ได้นะครับ มันตึงนิดหน่อย ล้านหน้า ล้านสี่แปด น่าจะไม่ไหวนะครับ น่าจะไม่ไหวไม่ไหว พูดตรงๆเลยไม่ไหวหรอก แต่ถ้าเป็นปืนคู่อ่ะ ไอตัวอาอาคา อาไกอ่ะ มีโอกาสแตกอยู่นะ ถ้าเราเล่นปืนคู่อ่ะ เพราะว่าเซตเทพอ่ะ มันไม่ได้โหดร้ายขนาดนั้นนะ มันมีแค่โล่ครับ แต่ว่าโล่ก็เราเล่นไอ้นี้มันก็ตีแรงอยู่ ตีแรงอยู่ ไม่ได้โหด ไม่ได้อึดขนาดนั้นนะ ไอเซตเซตเซตปราด แต่มันปราดอ่ะ มันพาวแรงครับ ตีแรง ตาใครวะ เดี๋ยวน่าจะกดปืนคู่เลยนะ ผมมองว่านะ มันจะกดหมดเลยนะ เดี๋ยวไอ้ไอ้เนี่ย ไอ้ ตัวหลังอะ ผม ผมว่านะ เธอหน้ามันจะกดหมดเลยครับ อืม มันบังคับให้เราเล่นกับปืนอ่ะจริงด้วย เดี๋ยวตะเทิร์นมันอะ น่าจะกดหมดเลยนะ เราดูครับ เชื่อผมอะ อ่ะ ลดเลือดไป สิบเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวมันจะกดหมดเลยครับ เราดูนะ เนี่ยเลือดหายไปหูเกือบเกือบสองหมื่นอะ ผมว่าเขาน่าจะกดหมดเลยนะ คือไม่ใช่เลือดหายนะ คือแม็ก แม็ก แม็กเก็ตพีจากเท่าไหร่อ่ะ เดี๋ยวดูหน่อยดิ เลือดมันเท่าไหร่อ่ะ ไอตัวเนี้ย อา อา อาไก่ล้านได้ไหม หายไป สิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะ หมื่นเก้า อ่ะ ถ้าไม่กดหมดนะ ผมได้พาวใช่ไหม ผมได้พาวพอดีอ่ะ เดี๋ยวผมซ้ำก่อน ผมพาธรรมดา อ่ะ ผมมีเหตุผลนะ ทำไมผมพาธรรมดา ผมจะเอา turn ครับ แล้วผมให้คุณซาลินอ่ะ เสีย turn เอา ผมให้คุณซาลินอ่ะ เสีย turn เอา เพราะว่าเดี๋ยวคุณซาลินก็จะ เนี่ย เอาแบบนี้ไปเลย ไม่ต้องวางระเบิดนะ แต่ถ้าจะวางก็ได้นะ แต่ผมไม่วางดีกว่า เพราะว่ายังไงก็ไม่ได้ turn อยู่แล้ว ถึงวางไปก็ไม่โดนครับ เพราะยังไงก็หนีนะ ไม่ต้องวางครับ อ่ะ เห็นไหม กระทิงบางนะ เส้นนี้บางนะ และ turn หน้า น่าจะ turn ผมอีกอ่ะ ทีนี้ก็ ไม่รู้ว่าได้ผ่าหรือเปล่า แต่ว่าไม่ได้กดสัตว์ ไม่ได้กดสัตว์ขี่แน่ๆ ไม่ได้กดสัตว์ขี่สัตว์เลี้ยงแน่ๆ เพราะว่าไม่พอ อ่ะ <laughs> เริ่มต้นอ่ะบอทชิวๆเลย ก็ต้องอ่ะเนี่ยพลังงานน้อยนะครับ ไม่มีโล่ก็จะไม่มีนะครับ โล่ก็จะมีน้อยมาก อ่ะ น่าจะเดินไม่ได้นะ ถ้าเดินไม่ได้แบบนี้ก็หวานหมูเลยนะ เออ เธอหน้าถ้าเทิร์นผมอีกก็ ชิวๆเลยนะ ไม่รู้ turn ผมหรือเปล่านะ อ่ะ ไม่ใช่ turn เขาก่อน ไม่รู้กลับมา turn ผมหรือเปล่านะ แต่ก็ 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 รอลุ้นเอา อ่ะ ยังพอได้อยู่ อ่ะ เนี่ย ข้อ ข้อดีของปืนนั้นเลยนะ แม่งมันจะรวบอ่ะ น่าจะไม่พอให้กดนะ นั่นไง อ่ะ เอามันก่อนนะครับ เอามันก่อน เอามันก่อนครับ อย่าให้มันได้เล่นครับ ยังไงก็แตกนะ แต่เราอะออกไม่ได้นะ กดเยอะครับ ให้แบบมันเสีย turn ไอ้เหี้ยเราก็เสีย turn ด้วยนะ กดเยอะซะด้วยครับ ไม่เป็นไร ตีจำๆเลยนะ พูดตัวว่ามันตีจำๆเลยนะ แต่ว่าโล่เราก็จะไม่เสียอะไรมากครับ แต่ว่าเราเจ็บนิดหน่อย เออ เราเจ็บนิดหน่อย ถามว่าลุมได้ไหม ก็มีโอกาสตายอยู่นะ เนี่ยเดี๋ยวต้องห่างละ ผมเนี่ยอีกสัก turn หนึ่ง เนี่ยค่าลอยไหม เยอะมากอ่ะ เมื่อกี้ถ้ามันเป็น อ่า เซต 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 เซตนินจา ผมได้ turn ต่อนะ เออ ผมได้ turn ต่อเลยแหละ โอ้ ออกได้ว่ะ ออกก่อนเว้ย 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 เนี่ย ทีนี้ก็กลับมา turn ปกติอะ ทีเนี้ย สองหนึ่งอะ ยังไง turn เราดีกว่านะ ดังนั้นเราก็ต้องเล่นเอาแบบ นั้นๆน่ะ เออ แยกกันเล่นน่ะ ไม่ให้แบบ มันนั้นอะ อ่ะ turn deathmatch ละ turn ใครเอ่ย turn เขาหรือ turn เรา อ่ะ turn เขาก่อน ต่างคนก็ต่างมีโล่ ไม่เป็นไร เหลือหนึ่งอ่ะ ตีแบบเล่นๆอ่ะ อ่ะ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร โห ตีเข้าด้วยเหรอวะ เอายังติดล็อกขาอยู่ดิเวอร์ ไม่เป็นไรมีโล่ ขึ้นขึ้นขึ้น ไม่ค่อยอยากตีเท่าไหร่นะ ไม่เป็นไรตีไปเลยแล้วกัน เพราะว่าเพื่อนเราน่าจะโดนตัดเลือดด้วยไหมไม่รู้อะ น่าจะไม่โดนมั้ง เอ้ยสวยว่ะ ไว้หนีไว้หนี ทีนี้แหละรำคาญอ่ะผมบอกเลยรำคาญแน่อ่ะ เนี่ย รำคาญแน่ๆอ่ะ โคตรรำคาญเลยแหละ อืม น่าจะไม่มันติดไอ้ล็อกขาอยู่ไหมไอ้โดน skill นั้นอยู่อ่ะไอ้ skill ไอ้ ของไอ้นั้นยังอยู่อ่ะไอ้ ของปืนอ่ะมันก็เลยเข้าเข้าเนื้อ ทำยังไงเอ้ยกดมา rate อ่ะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเรามีลด rate อยู่ อยากให้ลด rate ทิ้งไป item ไหนไม่ใช้ ทิ้งไปเลย อ่ะบวกหนึ่งทิ้งไป ไม่เป็นไร อ่ะมันได้พาวละทีนี้เราก็ลด rate ไปเลย ลด rate คู่ไม่เป็นไร มันเล่นยากอ่ะมันพาวยากไงแต่เราอะพาวได้อยู่ไง ไม่เป็นไร อ่ะเดินไปเดินมาอ่า เดินเลยเดินเลย สองหนึ่งอ่ะยังไงเธอเราเสียเปรียบกว่า เราเสียเธอน้อยอ่ะมันความเร็วน้อยด้วย อ่ะวางสิครับ เออช่างมัน อ่ะทิ้งไปครับไอเทมไหนไม่ใช้ เล่นยากอ่ะผมบอกเลยเนี่ยเลือดมันลดแล้วสิบเปอร์เซ็นต์อ่ะ เออเอาดิ เล่นไปเรื่อยๆ ตีธรรมดานะไม่ไม่ต้องแบบฟงต้องพาวอ่ะ เอาเธอน่ะ แม่งลดเลือดให้เหลือตั้งห้าสิบเปอร์เซ็นต์อ่ะ ผมว่าร้องอ่ะ โล่จากที่แบบเยอะๆอ่ะแม่งเหลือเท่าไหร่อ่ะ โอ้ยน่าจะโดนคู่นะ คิดว่าน่าจะโดนคู่ไม่เป็นไร ลด rate ลด rate อ่าไม่โดน ไม่โดนแล้วหนึ่ง กดลด rate แล้วสินะ กดลด rate แล้วสินะ อ่ะเลือดสกิน่าจะเด้งแล้ว ดูนะครับเลือดสกิน่าจะเด้งไม่เต็มหลอดอ่ะ เฮ้ยเลือดสกิไม่เด้งหรอ เด้งป่ะไม่เด้งหรอ ว้าแย่จัง ก็มีที่หนึ่งครับก็คือ วางระเบิดทิ้งๆไว้ครับ เผื่อว่า เผื่อว่าฟุก เผื่อว่าฟุกนะ ย้ำว่าเผื่อว่าฟุกแบบโอ้โห บินบินมาปุ๊บ โดนบอมอ่ะ โดนกาบอมอ่ะ เอาดิ เอ้าผมได้ turn เบิร์นเหรอ ผมไม่สนเว้ยผมว่า turn เว้ย อันนั้นเรื่องของคุณเว้ย ผมมีความสามารถของกระต่ายอยู่ไม่เป็นไร มีฮิวเรื่อยๆอ่ะเออ ฮิวสองหมื่นอีกอีกสามสิบเปอร์เซ็นต์อ่ะ อ่า บอกโอ้เยอะอยู่นะ ทีนี้ก็ตอนนี้ต่อ <laughs> ดูดู เป่าเรื่อยๆอ่ะ โอ้โหสามหมื่นเจ็บนะนั่นอ่ะเห็นไหมเริ่มเจ็บแล้วนะ คือเลือดมันน้อยด้วยอ่ะเลือดมาเลือดหายสิบเปอร์เซ็นต์อ่ะ จากเท่าไหร่วะเลือดมันเท่าไหร่วะไม่รู้ว่ะขอดูหน่อยดิเลือดแม็กแม็ก ล้าน สองแสนน่าจะสองแสนกว่าอ่าไม่รู้ลดอะไรแหละลดละลดละ เออลดละลดละ ทีนี้ก็ตีปกติแหละไม่ต้องทำอะไรอ่ะ ทีนี้ก็ตีปกติแหละเออไม่ต้องทำอะไร เฮ้ยเราพาวอุ้ยพาวไม่ได้นะมันวาร์ปแน่ๆอ่ะ ไม่พาวครับไม่พาวเราตีปกตินะ คือเราเน้น buff นะครับเราตัวเราอ่ะเราเน้น buff นะครับแล้วก็ตัวเพื่อนอ่ะเน้น ให้ได้พาวบ่อยๆอ่ะ เพราะว่าโอ้โห โอ้ตาใครว่าตาใครว่า ตามันได้พาวด้วย เมื่อกี้รถ รถอะไรอยู่เอ่ย อ่ะน่าจะขุดนะ เอาไง ขุดได้นะ แต่ตัวเองก็ต้องลงไปด้วยอ่ะ ว้าเข่าด้วยเฮ้ไม่เป็นไร ทีนี้แหละ ก็เราก็กดบวกสองแล้วกัน วางระเบิดไว้ เดี๋ยวผมก็กดบวกสองแล้วกัน อ๋อเล่นแมงมุมแมงมุมถึงว่าแหละทำไมไม่ฮิว ก็ไม่ไม่ไม่มีอะไรน่ากลัวฟุบ เดี๋ยวผมก็ดีบวกสองแล้วค่อยตีแล้วกัน ผมน่าจะออกไม่ได้นะ ออกได้ปะ ออกได้ว่ะว้ายแย่จังไม่เป็นไรเรายอมเสียเธอนะครับเพราะว่าเราจะไม่โดนไอ้ skill มัน ว้ายแย่จังเลยแย่จังเลย นี่ แย่จังเลยผมออกได้ ว่าได้เผาอีกทีก็ไม่รู้จะตอนไหนอ่ะ เนี่ยได้เปรียบนะ <laughs> ไม่ครับ ตีปกติครับไม่สนใจ เออไม่สนใจเออตีปะ น่าจะได้เธอแหละ โอ้ฮิวเห็นไหมปกติต้องฮิวสองหมื่นนะเนี่ยเห็นไหมฮิวสิบเปอร์เซ็นต์อะหรือหมื่นสี่อะ โอ้ยกดกระต่ายกดกระต่ายกดไปกดไปเลย วางระเบิดชาตินี้ชาติหน้าระเบิด <laughs> ไม่รู้ดิ สองหนึ่งแม่งโคตรอนาถอ่ะผมบอกเลยจะเซ็ตนี้อะ ไม่พาวด้วยนะถ้าพาวมันได้โล่อะยังไงเราก็เสียเปรียบ ตีไป เฮ้ยเราต้องกดกระต่ายนี่ลืมไป น่าจะได้เทิร์นเบิลใช่ไหม ตัวนี้เราไม่กดดีกว่า เจาะเจาะเจาะรูเพิ่ม <laughs> ไม่มีที่ตีเจาะเพิ่ม เดี๋ยวกดกระต่ายครับให้มันบางนิดหน่อยเออให้มันบางสักสิบเปอร์เซ็นต์ อุ้ย <laughs> อย่าบอกว่ากี่ turn ครับคือ max เอช พี อ่ะมันน้อยอ่าผมพูดแค่นั้นแหละ max เอช พี มันน้อย โดนลดไปแค่หนึ่งอันแค่สิบเปอร์เซ็นต์เองอ่ะถ้าสูงสุดคือห้าสิบนะ คิดตัวห้าสิบเปอร์เซ็นต์อ่ะ <laughs> คิดตัวถ้าห้าสิบเปอร์เซ็นต์อ่ะ นี่โดนแค่ชาร์จเดียวนะ อ่าถ้าโดนไปสักสามชาร์จอ่ะ <laughs> ผมว่าเป็นแทบบ้าผมบอกเลยอ่ะ ต่อยล้างไปอ่ะเลือดมันก็ไม่ไม่ไม่กลับมาเท่าเดิมเลยนะ เออต่อให้ล้างไปเลือดก็ไม่กลับมาแบบสองแสนแล้วนะ ผมน่าจะได้ turn อีกใช่ไหม น่าจะลด rate มั้ง ต้องขุดอย่างเดียวอ่ะ เนี่ยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ละ ไม่พาวด้วยนะผมไม่พาวอ่ะ ไม่ให้พาวครับ ไม่เป็นไร บอกได้เล่นอย่างยากอ่ะ <laughs> ขูดไปเลยเนี่ยผมตีแรงแล้วโอ้ขูดไปเลย ยังไงก็ไม่ตายหรอก <laughs> ตัวลดพลังงาน เอ่อมันสอง buff ครับ buff หนึ่งอ่ะ คือ buff ไอ เซตหกของผมอะเซตตัดเลือดอะ ว้ามันเริ่มมาตีเราละ จัดไปครับ ผมว่าตายยังไงก็ตายนะ มุมมองผมอะผมมองว่ายังไงก็ตายอะ นัดแรกอะโดนไปแล้ว ยังไงก็ตายอ่ะ <laughs> เออ เอาดิ ว้าเห็นไหมพัดก็ชนะได้เว้ย วิธีบอกคู่พลังเยอะกว่าด้วยนะ <laughs> พลังเยอะกว่าด้วยนะล้านห้าล้านสี่ บอกว่ามีหัวร้อนอ่ะ <laughs> เยี่ยเลยขนาดนี้มีหัวร้อนอ่ะ